หญ่โลด ดักแด้ว่าซับ คนคุยดักแด้ สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มีจะพามากิน ตำป่นปลาทูคั่วดักแด้แล้วก็หน่อไม้ถั่วพูจ้ะกับข้าวเหนียวมามามา ข้าวก็เหนียวเหนียวพี่น้องเบิ่งอืม แซ่บ มื้อนี้นึ่งข้าวจั่งใดเหนียวคัก อืม อืม ป่นใส่พริกหยวก แซ่บ คุยเลยจ้ะ อืมแซ่บ พี่น้อง คุยคำใหญ่ๆโลด อืม อืม แซ่บ อันนี้จะเป็นหน่อไม้สดเด้อจ้ะหน้าแล้งมันเลยขอรอแค่แหละ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง คิดอยากใส่พริกหยวกอืม อืม ป่นก็แซ่บดักแด้ก็แซ่บ อืม ของแซ่บ อืม อืม คุยป่นคุยดักแด้ อืมเอาคักๆสูเอาคักๆ กัดแต่กันน่ะสัว อืม พริกหยวกมันบ่ค่อยเผ็ดดอก อืมมันหวาน อืม อืมอร่อย อิ่มแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ามันมีเสียงเพลงมาจากก็ต้องอิ่มจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า